ดูชุดวิบวิบวับวับสวยสุดๆของค่อย และวันนี้ค่อยจะมาสุ่มขุนพลด้วยชุดที่สวยงามชุดนี้ค่อยขอกด refresh ก่อนละกันบึมบัมบึมบัม ต้มเฮ้ย เฮ้ยพ่อใหญ่กองจุนจานกองจุนจานมาวะปั๊บปั๊ม
เด็กๆไปน้อง
ผม กองจุนจานฮาฟู บัมมากับพ่อใหญ่หวดเจ๊งพ่อใหญ่หวดเจ๊งเจ้าเมาค่อยปะล่ะ
บ้าไปแล้ว
เมากับค่อยปะล่ะคาถานารูโตะอบึดจำบึดอบึดจำบะ เทพสังตาและไม่โดนใจองค์เทพสังตาและไม่โดนใจองค์เทพสังตาและไม่โดนใจลุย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  สวัสดีสุมเจ้าท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่ วันนี้เขาก็มีเกมใหม่มาแนะนำสุมเจ้าและสุมผู้เฒ่าทั้งหลายยา ใครเป็นแฟนคลับของท่านเล่าปี่กวนอูคงเบ้งในประวัติศาสตร์สามก๊กแล้วนะซึ่งค่อยเป็นแฟนคลับของสามก๊กด้วยเด้อสุมเจ้าบอกได้เลยว่าเกมนี้เหมาะกับสุมเจ้ามากๆนั่นก็คือเกม Hero Kingdom Samkok M เป็นเกมมือถือแนว อาร์ เอส แอล จี ที่มีระบบต่อสู้แบบปฏิบัติการมีการต่อสู้แบบเรียลไทม์และภาพประกอบตัวละครสวยงามมากๆเหมือนเรานี่ออกไปรบจริงๆเลยนะนะสุมเจ้าที่ค่อยชอบเกมนี้ก็เพราะว่าขุนพลที่ทรงพลังพร้อมคุณสมบัติที่น่าประทับใจเอ๊ะที่ซุมเจ้าสามารถรวบรวมและฝึกฝนได้อีกด้วยและเปิดให้มีโอกาสการต่อสู้เชิงกลยุทธ์ตามฉบับของซุมเจ้าเองตุ๊ตุ๊ตุ๊ค่อยชอบเกมนี้เพราะขุนพลทรงพลังมาก พร้อมคุณสมบัติที่น่าประทับใจเราสามารถรวบและยกระดับขุนพลของเราด้วย ชนิดทหารและรูปแบบทัพที่แตกต่างกัน และเราสามารถต่อสู้แบบมีกลยุทธ์ในแบบของเราเองพูดมาขนาดนี้แล้วซุมเจ้าอย่ารอรีอย่ารอช้าอย่ารีรอให้ย่ายาวกันอีกเลยกดลิงก์ดาวน์โหลดที่ description หรือที่ Google Play หรือ App Store ได้เลยท้ายคลิปค่อยจะสอนซุมเจ้าใส่รหัส gift code สุดพิเศษของรางวัลเกมนี้แจกเพียบได้เวลาเข้าเกมเลยลากัน ชวบหลังจากที่ซุมเจ้าเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนั้นซุมเจ้าก็จะเจอกับนี่เลยเจอกับค่อยยังไงไม่ใช่เมืองหลักอะครับผมกดเข้าไปใหญ่ๆโตๆบึ้มๆซึ่งประการแรกของการ ที่เข้ามาเมืองหลักนั่นก็คือการอัปเกรดเมืองหลักจะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเหรียญเงินนะซุมเจ้าทำให้ได้รับผลตอบแทนจากการเงินที่ดีขึ้นจากการลงทุนผู้เล่นสามารถเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้เปิดใช้งานกลยุทธ์ทางการเงินนั่นก็คือการทำเงินนั่นเองระดับของเมืองหลักนั้นเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับจำนวนขุนพลที่พร้อมสำหรับการต่อสู้และการปลดล็อกปลดปลดล็อกปลดล็อกทักษะของพวกเขานะนะเมื่อเมืองหลักได้รับการอัปเกรดก็จะได้รับขุนพลจำนวนมากขึ้นนะซุมเจ้าและสามารถปรับใช้เพื่อให้ได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในการสู้รบนั่นเอง เก้าสิบจนแล้วจนจนตันจนเซาปั๊บนี่ซุมเจ้าและระบบที่จะมีตัวละครที่โด่งดังในสามก๊กจะอยู่ในระบบของเราในโรงเตี๊ยมนี้นี่ซุมเจ้าโรงเตี๊ยมนี้เลยซึ่งซุมเจ้าจะได้รับสิ่งสำคัญที่สุดของเกมนั่นก็คือขุนพลอย่างชูหลงและคงเบ้งได้จากการสุ่มถามว่าคงเบ้งคืออะไรบอก <laughs> เล่นแล้วเล่นอีกคงเบ้งเลยนะเบ้งขี้มั้งไปเข้ามาที่โรงเตี๊ยมนี่โรงเตี๊ยมแสดงว่าเขานัดกันมาด้วยนี่เออเขาเตรียมเขาเตรียมกันเข้ามาในโรงเตี๊ยมแล้วสิ่งแรกที่เราจะเห็นนั่นก็คือไหปลาร้าไม่ใช่เข้ามาเห็นขุนพลก่อนนะซุมเจ้าก่อนที่เราจะไปออกรบเราจะต้องหาขุนพลชั้นยอดซุมเจ้าว่าค่อยสวยบ่ดูชุดวิบวิบวับสวยสุดๆของค่อยและวันนี้ค่อยจะมาสุ่มขุนพลด้วยชุดที่สวยงามชุดนี้รับสมัครปุ๊บขอรับสมัครไปก่อนละกันได้เลยมาครับรับสมัครล้มเหลวโอ้โหเพราะว่าเรายังไม่ได้ค่าความชื่นชอบอะเด้สำเร็จแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากได้แบบชัวร์ชัวร์ป้าบใช่ไหมเราต้องดื่มเหล้ายกจอกก่อนอื่นเราก็มา refresh กันก่อนนะซุมเจ้าเพื่อให้ได้ห้าดาวแล้วนะก็ขอกด refresh ก่อนละกันบึ้มบัมบึ้มบัม ต้มเฮ้ย เฮ้ยพ่อใหญ่กองจุนจานไม่เกลือครับกองจุนจานมากับห้าดาวกันไปเลยครับผมแต่จังหวะนี้น้องจะยังไม่ดื่มเหล้าน้องจะรับสมัครไปเลยเลือกก่อนเลือกพ่อใหญ่กองจุนจานก่อนเลยรับสมัครไปเลยลาการปูปั๊บรับไปเลยกองจุนจานจุนจานอ๋อ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไม่เป็นไรขอโอกาสอีกสักหนึ่งครั้งไปปั๊มกองจุนจานมาวะปั๊มปั๊ม ผมกองจุนจานฮาฟู ข้ามเนชั่นไปทีหนึ่งห้าดาวกับพ่อใหญ่จิวจี้รับสมัครแบบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยรักกันไปบัมเฮ้ยเฮ้ยได้เลยครั้งเดียวแบบไม่เกรงใจใครบัม มากับพ่อใหญ่หวดเจ๊ง
บ้าไปแล้ว
เราขอดื่มเหล้ากันสักจอกสองจอกคนละเป๊กสองเป๊กคนละเป๊กสองเป๊กมันมีดื่มเหล้ากันแบบสองแบบนะคือดื่มแบบเหรียญเงิน แปดพัน เหรียญและเหรียญทองอีกห้าสิบเหรียญเด้อเราจัดไปแบบดื่มเหล้าเหรียญเงินแบบสไตล์คนจนคงเบ้ง เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ อาชา น้องจะดูซิว่าสีทองจะได้ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์บ้อง ห้าสิบห้าเป็น ห้าสิบเจ็ด สองเปอร์เซ็นต์ ฮะเท่ากันแล้วแต่ใครสะดวกว่ามีเหรียญเงินหรือเหรียญทองโปรดอย่าปฏิเสธค่อยเพราะใหญ่เพราะค่อยสวยมากเราจะดื่มจอกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเอาป่ะพ่อใหญ่หัวเจ๊งเจ้าเมาค่อยป่ะล่ะ เมากับค่อยป่ะล่ะไหนกดอีกสักจอกหนึ่ง อ่าห้าสิบสี่ครับ อ่า อืมเบม อืมหกสิบสองและรับสมัครไปบัมบัมจัดมาหวดเจ๋งมาผมมา <laughs> ในที่สุดค่อยก็ได้ขุนพลสุดแกร่งสักทีเอาละครับสุ่มเจ้ามาดูขุนพลที่ค่อยสุ่มได้กันดีกว่าเนาะว่ามีขุนพลตัวละครตัวไหนกันบ้างนะนะอยากบอกว่าแต่ละตัวนั้นทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งเหล่ท่อและแข็งแกร่งทั้งนั้นอืมก่อนอื่นสุ่มเจ้าก็เข้ามาที่ขุนพลปั๊มและเลือกพ่อใหญ่ไหนที่เจ้าอยากจะอัปเกรดนั่นเองเมื่อกี้น้องได้มากับพ่อใหญ่กองจุนจ้านซีซีและหวดเจงนะเริ่มจากพ่อใหญ่กองจุนจ้านก่อนเลยเอาล่ะค่อยจะมาอัปเกรดขุนพลให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกเด้อโดยเริ่มเข้ามาที่ status ติดตั้ง skill ชนิดทหารซึ่งค่อยบอกเลยนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ skill นั่นเองและ skill ต้องยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับขุนพล เอช พี เพิ่มสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับห้าร้อยห้าสิบสี่พลัง skill สามสิบเอ็ดทับสามสิบเอ็ดเกียรติยศยังไม่มีซุมเจ้าตรงนี้สามารถติดตั้ง item อุปกรณ์ได้นะเอานี่ซุมเจ้าตรงนี้ล่ะสามารถติดตั้ง item อุปกรณ์ได้ทั้งหมดสี่อย่างเราไปที่ skill กันก่อนละกันฟันครึ่งจังครับปุ้มเปิดใช้งานแล้วเลเวลหนึ่งใช้จ่าย skill แปดและหนักแน่นหินผายังไม่เปิดใช้งานต้องมีเลเวลเปิดใช้ที่แปดเราต้องอัพเลเวลก่อนเด้อก็จัดไปที่ยา อี เอ็กซ์ พี ใหญ่ค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งโก้ใครมีเล็กใช้เล็กใครมีใหญ่ใช้ใหญ่ใครมียาวใช้ยาวอย่างเจ้ามีสั้นใช้สั้นบ้ายไป จัดก่อนไม่ต้องดื่มจุนจ้านไปที่เต็ม max ไปไปต่อไปแล้วก็ไปที่สากิล กิลแบบนี้แสดงมันจะสุกเร็วๆนี้ได้ไหม skill ครับเนี่ยพอเราปลดล็อกเลเวล skill ของเราก็จะปลดล็อกทั้งหมดเลยนี่นะนั่นก็คือฟันครึ่งจันปั๊ม และหนักแน่นดังหินผาค่ายแปดทวีต ม้าขาวสุดเทศ ต่อไปเป็นชนิดของทหารเป็นคูณได้เปล่า นั่นก็คือเกราะถักนั่นเองสุมเจ้าสามารถเรียนแล้วแต่เราจะ up level ไปครับเรียนต่อผมเรียนไปอีกทหารอะไรเอ่ยครับทหารบอมทหารหญิงเนาะเอาไปบัมเรียนเพิ่มอีกสี่แสนห้าไปจ่ายไปครับจุกๆผ้าเหลืองไปไงผ้าเหลืองได้เลยครับได้เลยครับผมได้ผ้าเหลืองไงมีดบินออกมาเป็นอะไรก็ออกมาเป็นมีดบินนี่ครับเฮ้ยบางชนิดทหารเราสามารถข่มหรือถูกข่มเขาอีกทีนึงเราต้องเปลี่ยนต่อไปแบบทับเด้อใช้อยู่ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมคมทรงกลมทรงห่านแปรเปลี่ยนทรงตะขอได้ข่มนี่ก็คือเราจะได้เปรียบนะนะส่วนถูกข่มนี่เราก็จะเสียเปรียบซึ่งเราจะถูกข่มโดยลูกศรพุ่งชนทรงกลวยและทรงปลาเลยต่อไปเราจะเรียน เรียนไปก่อนเดี๋ยวรู้เองตอนนี้เรายังไม่รู้เราต้องเรียนก่อนอ่ะ เราเรียนทับอีกรูปแบบหนึ่งไงเห็นปะพอเมื่อกี้ยังซั่วๆอยู่พอเรียนปุ๊บรู้เลยอะเด้ทรงหานี่ข่มทรงกลวยทรงตะขอพุ่งชนลูกศรและถูกข่มทรงกลมแปรเปลี่ยนทรงเหลี่ยมทรงปลาแฮ่แต่เราจะปลดล็อกไปก่อนสี่อันเพื่อไปปรับใช้ในตอนสู้เรียนไปก่อนเรียนไปเรียนพิเศษไปเพื่อน อืมได้ทรงกลมมาต่อไปได้ทรงอะไรมาได้ทรงยังแบดแซดยังบอยซึ่งเราเอาไว้ใช้สู้ในตอนปรับทัพนะซุมเจ้าต่อไปเราก็ไปติดตั้ง item กันดีกว่าซุมเจ้า item ก็จะมีหลากหลายเซตให้ซุมเจ้าเลือกเริ่มแต่ในที่นี้น้องจะเลือกเป็นสีทองไปเหมาะกับคนดอกทองแบบน้องเงามังกรเขียวไปเพื่อนไปตั้งไป ซุมเจ้าถ้าซุมเจ้าจะไปตีเมืองซุมเจ้าก็ต้องเข้ามาที่ออกรบก่อนเด้อซึ่งก่อนออกรบซุมเจ้าจะต้องปรับรูปแบบทัพและชนิดฐานก่อนนะซุมเจ้าไป ดัมเขาให้ครับกดมาที่ดันเจียน ท้าดวลเลือกพ่อใหญ่ขุนพลก่อนตัวที่ค่อยเลือกก็คือนี่กองจุนจ้านพ่อใหญ่โขงเบ้งขี้ขุนฮกพ่อใหญ่เล่าปี่พ่อใหญ่ม้าเฉียวไปซึ่งมีรูปแบบทัพเป็นนี่สังเกตตรงนี้ซุมเจ้ารูปแบบเราถูกข่มอยู่เราต้องเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นทรงห่านง่ายๆก็คือเอกลักษณ์สีเขียวไปสายเขียวอย่างเราข่มคู่ไปนี่ก็ข่มแล้วเห็นไหมถ้าเราใช้มีดบินเนี่ยก็จะเป็นถูกข่มได้นี่เห็นไหมเราจะเลือกทำสแต็กอะไรเราเราก็ต้องเลือกมาเป็นทหารหญิงดิเพื่อนเกลอไปบุกเลยอะดินี่โจมตีทั้งทัพกับพ่อใหญ่ตังสินค่ะ บตุเลงตุเลงตุเลงมึงเป็นมะเร็งหรือเปล่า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 กูเปล่าแต่มึงเป็นเฮ้เฮ้นำทัพครับพ่อใหญ่นำทัพครับพ่อใหญ่นั้นหนีอัดลาดครับผมโดนไปซอกดากไปเพื่อนพ่อใหญ่ตันโกงบ่ตันโกงต้องเจออืมถูกข่มแล้วเปลี่ยนไปทรงปลาครับทรงปลาแล้วก็ปลุกไปครับต่อเนื่องครับผมพ่อใหญ่กองจุนเจ้าค่อยปะทะพ่อใหญ่ตันโกงบอมตุเลงตุเลงตุเลงมันเป็นมะเร็งหรือเปล่าให้เปล่าเปล่าเปล่ากูเปล่าแต่กูเป็น เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นหนีเว้ยเพิ่นหนีจากเพิ่นหนีจากเอาฝุ่นตลบกบเกลื่อนเรียบร้อย เฮ้ยซุมเจ้ารู้ไหมว่าแต่ละด่านที่ผ่านมาชนะผ่านมาแล้วนะนะซุมเจ้าจะได้รับของรางวัลโบนัสอย่างมากมายซึ่งตัวอย่างนะซุมเจ้าเมื่อซุมเจ้าเล่นผ่านด่านสองทับแปดเนี่ยที่กำลังจะเล่นเนี่ยก็จะได้รับขุนพลลิโป้ระดับห้าดาวฟรีไปแล้ว และถ้าหากยอดลงทะเบียนของเกมเนี้ยถึงหกแสนจะมีรางวัลเป็นเตียวเซียนสาวสุดเซ็กซี่และนอกจากนี้จะมีรางวัลเพิ่มเติมในการจับรางวัลได้แก่พ่อใหญ่ฮองตงและพ่อใหญ่จู่หลงสุดแกร่งเนาะเอาล่ะซุมเจ้าเรามาเริ่มเล่นด่านที่สองทับแปดกันเลยละกันบุกยุดบึกยึดเฮ่ถูกแล้วก็เอาท่านเดิมครับโขงเบงปุงลิงปิงลึงปั๊บ ยืนยันไปพร้อมหรือยัง มาถึงก็ข่มเขาไปเลยอะครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครมันจะชนะตั้ม โป๊ะอบุจำบดอบุจำบะคาถานารูโตะอบุจำบดอบุจำบะคาถานารูโตะอบุจำบดอบุจำบะโหขอเปลี่ยนก่อนครับผมเป็นทรงห่านปุ๊บยืนยันปุ๊บปั๊บรับเป็นมีดบินปุ๊บปั๊บโป๊ะแชะไปเจ้าจะเอาบ่ลิโป้เจ้าจะเอาบ่ครับไป เดี๋ยวเจ้าจะได้มาเป็นเฉลยศึกของเราเป็นแน่แท้ ไปครับ พร้อมกันหรือยังปั๊มนี่ไงพ่อใหญ่ลิโป้ครับห้าดาวไปเลย โอ้ลิโป้สุดเท่ขนาดนี้ เฮ้ยนี่ไงซุมเจ้า Log in to get a famous general นะซุมเจ้านี่ก็จะเป็นรางวัลนะนะที่ผู้เล่นสามารถเลือกขุนพลระดับห้าดาวได้หนึ่งตัวหนึ่งท่านจากสองท่านนะนะโอ้ยเกมนี้เขาแจกอย่างกับมหาเศรษฐีโคตรคุ้มไปเลยเนาะแล้วค่อยจะบอกเลยนะซุมเจ้าว่ายิ่ง log in เท่าไหร่ยิ่งเพิ่ม rate ระดับความหายากสุดๆและค่อยขอเลือกขุนพลหนึ่งท่านเลยละกัน นั่นก็คือพ่อใหญ่เตียวหุยครับ เตียวหุยมาแล้วหนึ่ง ซุมเจ้าตอนนี้ค่อยมีเรื่องสำคัญจะมาบอกซุมเจ้าซุมผู้เฒ่าทั้งหลายเด้อทำตามค่อยดังนี้นะซุมเจ้าเข้าไปที่ Facebook และเข้าไปที่แฟนเพจ Hero Kingdom สามก๊ก M เด้อและซุมเจ้าจะเจอกับกิจกรรมนี้เลย Show off your five star general นะนะนี่เพียงซุมเจ้ากดไลค์แชร์โพสต์นี้ พร้อมโพสต์ภาพตัวละครขุนพลระดับ ห้า ดาว ในช่องกล่องคอมเมนต์ช่วงระยะวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน ทางแฟนเพจเนี่ยเขาจะเลือกผู้โชคดีลุ้นรับของรางวัลมากมาย เช่น บัตรของขวัญอเมซอนนะนะและ gift code สุดพิเศษ โอ้โห สุดๆ แจกกันแบบกระหน่ำ summer sale อะครับ เกมนี้ค่อยบอกเลยว่าแจกจริง แจกหนัก แจกแจกแจก หากซุมเจ้าต้องการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ เดี๋ยวค่อยแปะลิงก์ไว้ให้ซุมเจ้าที่ description ด้วย และท้ายที่สุดค่อยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าค่อยจะมาแจก gift code สุดคุ้มนะซุมเจ้า ที่ค่อยจะมาบอกว่าซุมเจ้าเนี่ย ใส่ปุ๊บรับของรางวัลปั๊บรับของรางวัลเพียบ แต่ก่อนอื่นซุมเจ้าคลิกที่ตั้งค่าก่อนไปครับ ตั้งค่านี่ตรงนี้เลย รหัสแรกไป และใส่รหัส gift code กรอกโค้ด C I F T C H ยืนยัน นั่งยันไม่ได้ตอนนี้ค่อยนั่งยันอยู่ นี่ไงได้รับเหรียญไปอีกสามแสนครับ แล้วก็ได้รับทองไปอีกสองร้อยเหรียญทอง โอ้ยโคตรคุ้ม เอาไปอัปเกรดบ้านเมืองกันให้สาใจเลยเนาะซุมเจ้า นอกจากนี้ซุมเจ้ายังจะมีรหัส gift code อีก แปดถึงสิบ รหัสเด้อนี่ แบบลายสุดท้ายแล้วตอนนี้ค่อยบอกได้เลยว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆเลยเนาะซุมเจ้า มีการจัดทัพตีเมืองเพื่อเอาเงินมาสร้างบ้านสร้างเมืองของเรานั่นเอง ยิ่งอัปเกรดยิ่งได้ขุนพลดีๆตัว ซุมเจ้าสามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Google Play และ App Store ด้วย หรือจะกดลิงก์ที่ Description นี้ได้เลย ซึ่งข้างล่างนี้ค่อยก็มีรหัส gift code อื่น ที่ซุมเจ้าสามารถเอาไปใส่แลกรับของรางวัลได้อีกเพียบเลยเด้อแล้วมาเจอกันในเกมนะซุมเจ้า